วันนี้ให้ดูตัวอย่างนะคะว่าการเลี้ยงมดของเรา อาจจะไม่ประสบความสำเร็จแล้ว เจอปัญหาอย่างนี้บ่อยมากเลยนะคะ วันนี้อาหารหมด น้องค่อยๆต่อตัวลงนะคะ ต่อตัวลง จะมีตัวหนึ่ง กัดเศษไม้ กัดใบไม้ไว้ เราให้เพื่อนๆไต่ลงนะคะ ไต่ลง แล้วเขาก็ทิ้งตัวค่ะ ทิ้งตัวลงเรื่อยๆนะคะ จะมีแค่ตัวเดียว ตัวเดียวที่เสียสละกัดใบไม้ไว้ ให้เป็นสะพานนะคะ เราเห็นภาพแบบนี้ตอนก่อนก่อนพักเที่ยงแล้วล่ะ เราก็ไล่เขาขึ้นไป เรามาดูอีกเขาก็ลงอีก เหตุผลน่าจะมาจากอาหารไม่พอ หล่นแล้วค่ะ หล่นตุ๊บแล้ว เก็บขึ้นมา เก็บขึ้นมาสงสาร เก็บขึ้นมา เหตุผลน่าจะอาหารหมดนะคะ แย่งกันกินอาหารจนหมด แล้วเราก็เลี้ยงอาหารไม่ทัน เพราะว่า เอ่อทางสวนก็ยุ่งๆอยู่สองวันแล้วนะคะ ไม่ได้ให้อาหารมด อันนี้คือพาเพื่อนๆมาดูว่า นอกจากเขาจะจะกระโดด ลงเองได้ตามถ้ามีเถาไม้มีอะไร พันขึ้นไปถึง ถึง ถึงบ้านของเขานะคะ ถึงรังของเขา เขาก็จะลงมาเอง แล้วถ้าเขาลงไม่ได้ เขาก็ต่อตัวลงนะคะ แล้วก็ อพยพ อพยพไปแล้ว อันนี้น่าจะเป็น น่าจะเป็น อีกสาเหตุหนึ่งที่เราเลี้ยงมดอาจจะไม่ประสบความสำเร็จ เพราะว่าการดูแล ไม่เพียงพอ มดอาจจะไม่ต้องการอยู่ในพื้นที่แคบๆนะคะ ที่สวนของเราไม่ได้เลี้ยงมดอย่างเดียว เลี้ยงมดเป็นเพียงงานทดลอง แต่ว่าจริงๆแล้ว อาชีพหลักของเราคือ เราทำสวนค่ะ ทำสวนต้นไม้อายุสั้น ไม้ล้มลุกไม้ผักนะคะ ไม้โบราณไม้พื้นบ้านจะเป็นงานหลักของที่สวนโกโก้ฟาร์ม การเลี้ยงมดนี่จะเป็นงานทดลองว่าถ้าเราทดลองได้สำเร็จเราก็ จะไปทำบ้านมดแบบถาวรนะคะ แต่เราจะเลี้ยงแบบแออัด เพราะว่าเราต้องการแบบพื้นที่น้อยแต่ได้ ปริมาณ มดที่เยอะนะคะ วันนี้เรามาเล่าปัญหาของมดให้ฟังเนาะ การต่อตัวมด การที่มดพยายามหนี เขาสู้มากเลยนะคะ เพียงแค่ไม่กี่นาทีเขาก็ต่อตัวได้ละ เห็นไหมคะ วันนี้เขาใจสู้มากเลย เขาจะไปให้ได้นะคะ อ๋อยังไม่ให้ไป เดี๋ยวจะเอาอาหารมาเลี้ยง ยังไม่ให้ไป ยังไม่ให้ไปนะ เดี๋ยวจะไปเอาอาหารมาให้